สบายดีพี่น้องบอกกับเฮาคือเก่าแล้วจ้า วันนี้เฮาก็มาเฮ็ดงานคือเก่ามาทางท่าเรือเนาะจ้ะ ย่างตอนนี้ก็กำลังย่างเข้าในซอย เพื่อสิไปขึ้นเรือข้ามข้ามเรือไปนั่งรถเมล์ต่อเนาะจ้ะ วันนี้ก็บ่ค่อยมีคนเนาะเพราะว่าเฮามาแต่เช้า บรรยากาศก็ครึ้มๆหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง คือทรงฝนสิตกเนาะจ้ะ แต่ก็บ่ต้องเป็นห่วง เฮาอั่นถือร่มมาเรียบร้อยจ้า พามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง มันก็ค่อนข้างบรรยากาศครึ้มๆคือฝนสิตกเนาะก็ถือว่าดีระดับหนึ่ง <laughs> บรรยากาศมันเย็นยามเช้าแต่ว่ามันก็ทันตกดอกจ้ะ อันนี้ซอยที่เราเข้ามาคุมื้อเนาะจ้ะ อืม ใกล้ๆไอคอนสยามเนาะจ้ะ นี่ก็ร้าน ร้านอาหารยำเนาะ คล้ายๆกับว่า ร้านยำแล้วก็ ร้านอาหารตามสั่ง พวกกับข้าว ญี่ปุ่งญี่ปุ่นเกาหลงเกาหลีเนาะยามมื้อแลงมันสิเป็นตลาดคนย่าง เข้ามาได้แถวนั้น ร้านน้ำก็มี มื้อนี้เป็นวันหยุดหรือเปล่าพี่น้องมันก็เลยทรงมืดๆเนาะ อุ๊ยไปแล้ว เรือมาแล้วพี่น้อง ทางข้ามเรือเราเนาะ นี่ มาแล้ว กำลังลงเรือแล้วพี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้จ้ะไอคอนสยาม แต่ละมื้อเราก็สิมาประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง นั่งเรือข้ามเรือมาฝั่งทาง มาต่อรถเมล์ต่อเนาะ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดเนาะจ้ะเพราะว่ามันเป็นวันหยุด วันเข้าพรรษาเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ อันนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะ อันนี้มันเป็นโรงเรียนจ้ะพี่น้อง ก่อสร้างสิเฮ็ดใหม่ให้งามแล้วก็อาจจะได้เฮ็ดต่อเติมอีกเนาะ เพราะว่าอั่นเราก็ผ่านมาหลายปีแล้วทางนี้ แต่ว่าเพิ่นหาก็สิเริ่มเฮ็ด เหมือนกับมีคนมาประมูล ทางเข้าก็สิประมาณนี้ เฮ็ด เฮ็ดใหม่แล้ว ทางหน้าเราน่ะเฮ็ดใหม่แล้ว งามงามพี่น้อง ตอนนี้กำลังเริ่มเนาะแต่ละมื้อเราก็สิย่างมาทางนี้ใช้เวลา ใช้เวลาเหิงอยู่เดะพี่น้อง ทางนี้ออนซอนเขียวอุ่มชุ่มเนาะ ทางเข้าโรงแรมเนาะอันนี้กำลังก่อสร้างนะบรรยากาศดีดีพี่น้องวันนี้เราก็ได้ <coughs> กระเป๋าซื้อ ซื้อหน่อไม้ไปแกงนั่นจ้ะพี่น้อง ซื้อน้ำยานาง หน่อไม้ หน่อไม้ถุง บ่แม่นหน่อไม้สดดอกเนาะพี่น้องบรรยากาศดีดีโรงเรียนก็ทางเข้าโรงเรียน จื่อเริ่ม เริ่มแดด มีแดดแล้วพี่น้อง แดดเริ่มสิออกแล้ว งานศิลปะงามงามงาน งานลายมือ เป็นปูน สวยอ่ะ โอ้สวยพี่น้อง ศิลปะอะไรเนี่ย รั้วโรงเรียน ตอนนี้ก็ย่างไปเรื่อยๆนะจ๊ะเพราะว่าถ้าเราฮอด ป้ายรถเมล์เฮาอยู่ตรงข้ามกับโรง โรงพยาบาลนะจ๊ะพี่น้อง อืมเพิ่นเขียนอิหยังวะนี่ จงตื่นเถอะเปิดตา หาความรู้ เรียนคำครู คำพระเจ้า ข้อขยัน จะอุดม สมบัติ ปัจจุบัน แต่แต่สวรรค์ ดีกว่า เราอย่าลืมว่าซั้น ชื่อ อันนี้เป็นทหาร นักเรียน ก็สิประมาณนี้นะจ๊ะ เราก็ไปต่อกันเลย พวกร้านประดับเครื่องประดับหลายหลายแถวนี้พี่น้อง มีแต่ของคนแขก ส่งมิดๆคือว่านั้นเป็นวันหยุดนะพี่น้อง ธนาคารก็บ่เปิดแล้วบัดนี้ ธนาคารกรุงเทพ เอ้าเหมือนเพิ่น เพิ่นสิยุบธนาคารแล้วปกติธนาคารกรุงเทพอยู่นี่เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดใหม่บ่น้อหรือสิย้าย เมื่อก่อนหม้องนั้นมันมีธนาคารนะพี่น้องธนาคารกรุงเทพ สงสัยปิดปิดกิจการ นี่ก็มากด โอ้ ยี่สิบห้าวิปกติหกสิบห้านะจ๊ะโอ้กระหลอกกระหลอกเพิ่น ปกติหกสิบห้าวิกับหนึ่งนาที ห้าสี่สามสองหนึ่ง ไปเลย มีแต่เฮาผู้เดียวพี่น้อง ลุยเดียวขนาด <laughs> เนี่ยมาบ่มีผู้ใดเลยทางนี้ วันหยุดแต่เราก็ไม่หยุดนะ เฮ็ดงาน เฮ็ดงานทุกมื้อพี่น้อง จันทร์ถึงอาทิตย์ คลิปนี้ก็สิมาแบบ เต็มเต็มคลิปเนาะพี่น้อง การเดินทางเรา ใช้เวลายาวนานอยู่เลยพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งมาฮอดพี่ก็ถือว่าเก่งแฮง เก่งหลายจ้ะ เราต้องขึ้นเรือแล้วก็มาขึ้นรถเมล์เนาะไปต่อ ปกติเราย่างไปทางนั้นก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้เราสิย่างเข้ามาใน ในซอย มันเป็นทางลัดนะจ๊ะ ก็เลี้ยวขวาเลยจ้ะ มันมีร้าน ร้านอิหยังวะ ร้านข้าวขาหมูร้านนี้แซ่บแซ่บเคยซื้อไปกินอยู่เทื่อหนึ่งพี่น้อง มีบริการส่ง Grab Kerry เอ้ยส่ง Grab ส่ง foodpanda พวกส่งอาหารนะจ๊ะ ไลน์มง ไลน์แมนก็มี เพิ่นสิเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้เนาะ ข้างในร้านก็มี โต๊ะนั่งกินก็มีค่ะ อันนี้เปิดห้าโมงปิดตีสองครึ่งเนาะ อาหารพวกอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวก็มีเบิด ฮอดป้ายรถเมล์แล้วพี่น้องข้างหน้าเราเลยเนาะ อันนี้เราอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเลิศศิลป์ โรงพยาบาลเลิศศิลป์ ใช้เวลาย่างมาประมาณสิบห้า สิบห้านาทีนะพี่น้อง บ่รวมจากย่างมาจากห้องเราอีกเด้อย่างแค่ เข้าในซอยนะพี่น้องแต่รวมจากห้องเรานำก็ประมาณ ยี่สิบห้านาทีรวมทั้งหมด เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ เราก็ใช้เวลา นั่งจากรถเมล์ไปสมมุติเราขึ้นรถเมล์เรียบร้อยก็ ใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะจั่งฮอดร้าน นี่บรรยากาศ ตึกหน้าโรงพยาบาลนะสูงสูง อันนี้เราก็รอรถเมล์ก่อนนะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ย่างมานั่งอยู่พี่ รอรถเมล์มาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ รถเมล์เราก็มาเนาะพี่น้องสายเจ็ดเจ็ดเนาะสายที่ไปประตูน้ำได้ก็มีสายเจ็ดเจ็ดสายห้าศูนย์สี่เนาะจ้ะพี่น้อง เมื่อก่อนก็สิมีหาหนึ่งสี่นำแต่ว่าหาหนึ่งสี่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่ได้ไปแล้ว เอาขึ้นรถเมล์กันเด้อจ้า เรียบร้อยจ้า แล้วพี่น้องประตูน้ำ นี่ทางตรงข้ามประตูน้ำนะจ๊ะ ตรงข้ามไปรถเมล์ อันนี้ทางนี้เป็นอินทา เอากับสียางมาทางนี้ต่อแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตลาดเช้าประตูน้ำเนาะจ้ะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็กำลังทยอยปิดแล้วเนาะ เพราะมันเริ่มสิบเก้าโมงแล้วจ้ะ แต่ก็ยังมีบางร้านที่ยังยังขายอยู่เนาะ ร้านนี้ก็ขายดีเกินพี่น้องมายามใดก็แพ็กออเดอร์ตลอดเนาะ ขายของ สำหรับลูกค้าต่างชาติก็สิมีแบบหม้องแลกเงินเนาะแถวนี้ก็หลายอยู่หม้องแลกเงิน ร้านนี้ก็ขายดีนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไลฟ์สดได้เนาะ ทางเข้าใบยกสาม สำหรับใครที่มามอเตอร์ไซค์ก็บ่ต้องเป็นห่วงนะพี่น้องมีหม้องจอดมอเตอร์ไซค์เนาะแต่ว่าอาจจะได้เสียค่าจอดเพิ่นสิบบาทยี่สิบบาทประมาณนี้นะจ๊ะเพิ่นจะมีบริการเก็บ ต่อชั่วโมงหนึ่งสิบบาทเอ่ออาจจะเมื่อก่อนสิบบาทตอนนี้อาจจะเป็นยี่สิบบาทแล้วเนาะ รถยนต์ก็บ่ต้องเป็นห่วงจ้ะเขาไปจอดอยู่ในหลังใบยกสองก็ได้จ้ะ ชั่วโมงหนึ่งยี่สิบบาทจ้ะรถยนต์ ก็สิประมาณนี้นะจ๊ะ คนย่างหลายๆจ้ะ อันนี้ทางเขาใบยก ใบยกหนึ่งนะจ๊ะนี่นี่คือใบยกหนึ่ง เขาไปในซอยซิตี้กับทางเนี่ย เสื้อผ้าพี่น้อง รถคันนี้คืองามเลยนะ รถกำลังหลายเนาะจ้ะยามเช้าๆนั่นก็เป็นตลาดข้างในนะจ๊ะเนาะ เฮาย่างมาทางหาดทางเลยนะจ๊ะเนาะ พวกของของของฝากมีเบิด ส่งเท่ๆจ้ะข้างใน ตัวละร้อยสองร้อยจ้ะประมาณ เกิบเล็กน้อย แคบหมู อืม ปาท่องโก๋พี่น้อง <laughs> ชุดนอนกางเกงเนาะ เราก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ ตลาดเช้า วันนี้ก็วันวันพระจ้ะเพิ่นบ่ใส่บาตร ไปแล้วจ้าพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสบายดี บ๊ายบาย